สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนพบกับทางด้านหยกเพชรใต้เพชรบุรี พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นทางด้าน เพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งพบกับทางด้านเพชรวานร บ่อนมหาชัยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเข็มเพชรบอไพรอนันต์พบกับทางด้านโรโบคอปแรดกลยิมพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงแรกนี้ก็จะเป็นสตางค์ทองช่อพยัคฆ์พบกับทางด้านแก่นแก้ว สบุญมีฤทธิ์พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับนี่คือคู่มวยในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอปพลิเคชัน สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับผมอยากให้ เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกกันนะครับเข้าไป เป็นสมาชิกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูราคาเรทนะครับฟรี อยากดูตอนไหนก็ดูได้นะครับราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเป็นสิ่งดีที่ผมแนะนำ แอปพลิเคชัน สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแล้วก็แฟนคลับที่อยากเข้าเป็นพี่น้องในกลุ่มไลน์นะครับ ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ นะครับครอบครัว พี เค สองสี่ นี่มีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ สองพันหกร้อย กว่าท่านที่ตรงนี้ก็จะมี น้ำหนักมวยมีราคาเรทมีมวยรักมวยชอบมีราคาสดๆบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเป็นพี่น้องร่วมใจคานี่ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าจะเป็นพี่น้องร่วมใจคา เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เอส พี เค สองสี่ ทีเดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นโปนตัวนี้หนักแรง แต่ว่ากระดูกเป็นรองเยอะนะครับวันนี้หยกเพชรใต้เพชรบุรี กระดูกดีแข็งแกร่งแข็งแรงได้เปรียบครบวงจร วันนี้หยกเพชรน่าจะเป็นทีเด็ดในรายการเปิดหัวมาทำทุนอยากได้เท่าไหร่ก็จัดเอานะครับลุ้นได้ถึงนับน็อก คู่แรกเปิดหัวมาหยกเพชรใต้เพชรบุรีนะครับคู่ที่สองก็เพชรชนะสิทธิ์กันวันหนึ่งเจอกับเพชรวานรคู่นี้เตะขาต่อยหมัดรุนแรงทั้งคู่แต่ว่าทางได้เพชรชัยนาทนี่ต่อยประจำเพชรวานรกระดูกดีแต่ว่าร่างกายไม่ดีเท่าไหร่มวยคู่นี้เบียดต้นๆอันตรายแต่ว่าปลายปลายเพชรชัยนาทดูดีกว่าร่างกายดีกว่าน่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆไปนะครับคู่ที่สามครับเข็มเพชรวอไพอนันต์ตัวนี้เข่าแหลมแทงเจ็บเดินจับเดินตีสูงยาวส่วนโรโบคอปประเภทแรกทุกพี่เหมือนกันแต่ว่าความมั่นคงความเชื่อถือน้อยคู่นี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับผมชอบไปที่เข็มเพชรวอไพรอมันท้ายๆดูดีกว่า คุยของรายการวันนี้ครับสตังค์ทองชอบไปยักษ์ตัวนี้เข่าแหลมแทงเจ็บประเภทนอกได้ในดีสูงยาวส่วนทางด้านแก่นแก้วนี่หลากหลายนะครับฉลาดรวดเร็วฝีมือดีเดชเปิดมาใครต่อรองผมให้เป็นที่เด็ดเลยนะครับที่เด็ดไปที่แก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์ตัวนี้ฉลาดหลักเหลี่ยมดีมั่นคงต้นต้นไปก่อนแน่นอนเดชเปิดแค่ใครต่อรองผมว่าสามหนึ่งห้าหนึ่งน่าจะถึง ตรงนั้นก็เอาตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ ต่อไปมาดูรอบที่สองนะครับมาดูรอบที่สองนะครับหลังการถ่ายทอดสด คู่แรกนั้นหรือคู่ที่ห้าก็จะเป็นสิทธิชัยสประสบโชค ซ้อมอยู่กับแสนเชิงจระเคียงไกรที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้กล้าแรกกล้าสวนแต่ว่าหยุดไปนาน เจอกับคู่ชกเพชรสยามตัวนี้ก็หนักแรงเช่นเดียวกัน คู่นี้นะครับคู่นี้ใครพลาดเป็นล่วงเป็นหล่นมีโอกาสนับน็อกถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมวยนับน็อกวันนี้สองคู่คือคู่แรกกับคู่ที่ห้านะครับ มวยนับน็อกสองคู่คือคู่แรกกับคู่ที่ห้ามีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ผมยังชอบไปที่สิทธิชัยสประสบโชคกล้าและกล้าสวนมีลุ้นตลอดวันนี้น่าลงทุนรองครับคู่ที่สองรอบที่สองนะครับหรือคู่ที่หก สิงหราชสิทธิ์ขุนทัพเจอกับราฟาเอล คู่นี้หนักแรงทั้งคู่นะครับใครพลาดเป็นลงเป็นหล่นเหมือนกัน แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความเป็นมวยความเป็นเจ้าถิ่นของสิงหราชวันนี้แต่ระวังนะครับเล่นแล้วอันตราย ระวังหน่อยคู่นี้ใกล้เคียงกันมากนะครับ คู่ที่เจ็ดครับบินเหลี่ยมธนวัฒน์เจอกับกุหลาบขาว คู่นี้มาแทน บินหนักแรงแข็งแกร่งกุหลาบขาวกระดูกดีนะครับ ใหญ่ยาวจากวิลัมตัวนี้น่าติดตามครับ น่าลงทุนลองไปที่กุหลาบขาวสกุลวงศ์ และปิดท้ายรายการโดยแมมมอสสอสลาชีพเสียเปรียบรูปร่างเยอะ วันนี้เจอกับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินหรือเจ้าไพโรจน์น้อยสสประสบโชค ลูกศิษย์ของแสนเชิงเล็กนะครับหยุดไปนานหยุดไปเกือบสองปี สูงยาวกระดูกดีแต่ว่าร่างกายเป็นรอง คู่นี้ผมชอบที่แมมมอสสอสลาชีพต้นต้นอาจจะเบียดเพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างเยอะกระดูกเป็นรองแต่ว่าปลายปลายร่างกายดีกว่าน่าจะเบียดเข้าท้ายน่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆไปนะครับขอบคุณสำหรับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ